ครับผมสวัสดีครับวันนี้ครับจากร้าน PSR นะครับ เราจะมาดูวิธีการประกอบ วอก้าแดงนะครับ พร้อมกับรางตรงรุ่นของ All New D-Max กันนะครับ
เห็นไหม
ครับตอนนี้ก็เริ่มขันรางยูเข้ากับตัวเบาะแล้วนะครับ ก็มาขันกันอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
ตกลงพี่จะเอาไงครับเรื่องบ้านเรือนไทยจะให้ผมโทรรับพี่เมย์มาทานข้าวเลยไหม เอ่อ พี่ว่างแค่คืนนี้คืนพรุ่งนี้เพราะมะรืนเนี่ยจอนจะบินตรงถึงภูเก็ตประชุมยาวจนถึงวันอาทิตย์เลยนะพี่
ครับอันนี้ก็คือตัวรางยูที่เราให้ไปกับทางเบาะนะครับ
โชว์ผลิตเดือนธันวานี้นะจ๊ะลูกค้าของงานศิลปะวัฒนธรรม
ก็ตอนนี้จะหยอดน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
และส่วนตอนกลางวันที่ลอนดอนเนี่ยก็ขอเป็น Museum ที่มิวเซียม และตอนกลางคืนก็เน้นเป็นละครเวที เอาจริงใช่ไหม
แน่นอนครับพี่เมย์งานนี้ผมจัดเต็มแน่นอนครับ
ตอนนี้ก็สไลด์รางขึ้นมานะครับเพื่อที่จะใส่น็อต
ขอเวลานอกสักครู่นะเช้านั้น
ก็อันนี้นะครับที่สำคัญเลยเรื่องตัวล็อกเบลต์นะครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่เมย์
อันนี้จะต้องอยู่ระหว่างรางยูกับเบาะนะครับ
คุณชนะชวนทำยินดีที่ได้ขอเชิญพี่เมย์มารับใช้ ว่างเลยนะพี่ นานๆทีจะได้กินข้าวสักทีหนึ่งบังคับเลยพี่ มื้อนี้คุณชนะชวนเลยพี่เป็นคนเลือกเองเลย
โอเคครับ
ไม่อยากเป็นหนี้บุญคุณใคร ที่บ้านฉันนะกราบเรียนเจ้านายเธอด้วยว่าเมขลาขอเชิญมารับประทานอาหารค่ำจากฝีมือของเมขลาเองและถ้าจะกรุณาก็หยิบไวน์ราคาแพงมาสักสองสามขวดก็จะเป็นพระคุณ โอเคนะ
โอเคครับพี่
เสร็จแล้วก็ตอนนี้เราจะใส่แกน U แล้วนะครับ
ภาคภูมิ คุณเล่นเวลาให้เขาแต่งงานนี่
แกน U นะครับตอนนี้กำลังเทส
ไหนบอกไม่แข่งแล้วพี่
ทำไม
ครับ
เดี๋ยวพี่เขาชกกันใหม่ก็จะดูเอง
ตอนนี้หยอดน้ำมันครับผม ปึ๊บปึ๊บนี่เพิ่มความลื่นให้กับตัวรางนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลองกระดกแกน U ดูนะครับ ว่าเขี้ยวมันล็อกไหมโอเครางลื่นดีครับ ตอนนี้กำลัง เทสรางอยู่นะครับ โอเคครับรางลื่นดีนะครับ นี่ ดูว่ามันล็อก ให้ตรงนี้นะครับ
ใช่พี่
เสมอหรือว่าให้มันล็อกเท่าๆกันนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับแล้วก็ลองกดดูล็อกทั้งสองข้างโอเคครับ อย่างนี้ถือว่าลื่นดีแล้วก็ตัวเขี้ยวยกพร้อมกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ เชิญค่ะคุณชนะชน แต่ภาคภูมิฉันไม่ต้องเชิญนะ
ก็ถอดน็อตตัวเมียตรงนี้ออกได้เลย
มาที่นี่บ่อย
เดี๋ยวผมเอาไวน์ไปไว้ในครัวนะครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็ยกแพมาใส่นะครับ
ตามสบายนะคะคุณชนะชนบ้านสาวโสด รกหน่อย เชิญนั่งค่ะ ดื่มอะไรดีเอ่ย
คุณชนะชนก็ดื่มวิสกี้ on the rock ครับ
ข้อเดียวกับดิฉันเลยนะคะ
คุณก็ดื่มวิสกี้เหมือนกันเหรอครับ
แปลกใจเหรอคะ
พี่เมย์เนี่ยเขาดื่มคนเดียวได้เป็นขวดเลยนะครับ
จริงครับ
ถ้าคุณเห็นรุ่นพี่ผู้หญิงของดิฉันที่ศิลปากรดื่มแล้วก็ คุณจะตกใจ
ตอนนี้ก็เริ่มใส่น็อตแล้วนะครับ
ภาคภูมิ ฝากรินไวน์ให้แก้วหนึ่งนะจ๊ะ
รับทราบครับคุณนาย
แล้วพวกเขาเมากันไหมครับรุ่นพี่ของคุณ
จะเหลือแล้วพี่
มันก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณให้ความหมายกับคำว่าเมาแค่ไหน ถ้าหากยังมีสติไม่ลืมตัว ก็คงไม่ถือว่าเมา จริงไหมคะ
ก็คงจะจริง
ใช้ไขควงทิ่มเข้าไปนะครับให้หัวน็อตมันโผล่นิดนึงเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ
อ้าว แล้วเธอไม่ดื่มอะไรเหรอภาคภูมิ
คงจะต้องขอตัวแล้วล่ะครับคืนนี้ ผมมีประชุม
นะครับ
คุณนาย สวัสดีพี่
ก็มาใส่หูล็อก belt นะครับที่เราบอกว่าตัวนี้ก็คือ เห็นไหมครับตัวล็อก belt ที่ถอดมาจากเบาะเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวเตอร์จะ test รางแล้วอย่างนี้ถือว่าลื่นปกติครับผม
กลัวดิฉันยังไงคะ
ความจริงผมน่าจะกลัวใจตัวเองมากกว่า
กลัวยังไงล่ะคะ
เพราะผมมักจะทำตัวไม่ค่อยถูก เวลาอยู่กับคนแปลกหน้า
โอเค เรียบร้อยครับขอบคุณครับผมจาก PSR ครับ